ลูกสาวเศรษฐีไม่เคยพูดตั้งแต่เกิดจนกระทั่งคนเก็บขยะทำสิ่งที่เหลือเชื่อ ชาวิทมอสร้างตึกระฟ้าที่สัมผัสเมฆได้แต่เขาไม่สามารถสร้างคำพูดแม้แต่คำเดียวจากปากของลูกสาวตัวเองได้ เอมม่าอายุหกปี และไม่เคยพูดเธอ ไม่ได้หูหนวกเธอไม่ได้เป็นใบ้แพทย์ยืนยันว่า เส้นเสียงของเธอปกตินักบำบัดพยายามนับครั้งไม่ถ้วน ชาวและมาการเร็ตภรรยาของเขาพาเธอบินไปคลินิกในนิวยอร์กบอสตันแม้แต่ซูริกผู้เชี่ยวชาญทุกคนจากไปพร้อมกับถอนหายใจอย่างสิ้นหวังเธอพูดได้แต่เธอไม่ยอมพูด ดวงตาของมาการเร็ตมีรอยคล้ำถาวรเธอไม่เคยเรียกฉันว่า มาม่าเลยชาวเธอกระซิบคืนหนึ่งน้ำเสียงสั่นเครือคุณรู้ไหมว่ามันรู้สึกยังไงที่อุ้มท้องลูกรอคอยคำแรกเป็นปีๆแต่คำนั้นไม่เคยมา ชาญสกำขากรรไกรแน่น ไม่สามารถตอบได้เขาโยนเงินให้กับปัญหานี้ แต่เงินไม่มีเสียงคฤหาสน์ของพวกเขาเต็มไปด้วยความเงียบที่หนักหน่วงขึ้นทุกวันเอมม่ายิ้มใช่เธอหัวเราะแบบไม่มีเสียงใช่แต่เธอไม่เคยพูดไม่เคยมีคำว่าป๊าป๊าไม่เคยมีคำว่า ฉันอยู่นี่ เช้าวันอังคารขณะที่ชาวกำลังตะโกนสั่งงานทางโทรศัพท์เอมม่าลื่นออกไปนอกประตูหน้ามาการเร็ตตกรีดร้องเมื่อรู้ตัว ชาวเธอหายไปแล้ว ความตื่นตระหนกครอบงำเขาเขาวิ่งออกไปข้างนอก แต่ต้องชะงักด้วยความตกใจเอมม่าไม่ได้หายไปเธอยืนอยู่บนทางเท้าหน้าผู้ชายในชุดทำงานสีส้มคนเก็บขยะ เขาสวมหมวกกันน็อกถุงมือเปื้อนคราบสกปรกลากถุงขยะสีน้ำเงินเขาเป็นคนที่ชาญสแทบ ไม่เคยสังเกตเป็นคนงานที่มองไม่เห็นสำหรับคนในชุดสูทแต่เอมม่าเอมม่าจ้องเขาด้วยดวงตากว้าง สวัสดีเจ้าหญิง ชายคนนั้น พูดพร้อมย่อตัวลงน้ำเสียงของเขาสงบเกือบจะขี้เล่นเขาไม่สะทกสะท้านกับความเงียบของเธอ ไม่กดดันเธอเขาแค่ยิ้ม ริมฝีปากของเอมม่าบิดเป็นรอยยิ้มเธอหัวเราะ เสียงที่ไม่มีคำพูดแต่ก็ยังเป็นเสียงชาวเกือบล้มลงเอมม่าเขาตะโกนมือกุมศีรษะอย่าอย่ารบกวนเขากลับมาที่นี่ แต่เอมม่าไม่ขยับเธอเอียงศีรษะมองชายคนนั้นราวกับว่าเขาถือความลับที่ไม่มีใครมี คนเก็บขยะวางถุงขยะลง และเคาะมันรู้ไหมว่านี่คืออะไร เขาถามเบาๆ มันหนักเหมือนตอนที่เธอแบกความลับไว้เยอะเกินไปดวงตาของเอมม่าจับจ้องเขาเขาหัวเราะ แต่ถ้าเธอเปิดมันและปล่อยมันออกมา มันจะเบาขึ้น มาการเร็ตวิ่งมาที่ประตูความตื่นตระหนกในอกของเธอ ชาวเขาคุยกับเธอ ชาญสตวาดเธอไม่ตอบสนองไม่มีใครเข้าถึงเธอได้ แต่มาการเร็ตส่ายหัวจับแขนเขาดูสิ เธอกำลังฟัง วันเวลาผ่านไปรถเก็บขยะมาทุกเช้า และทุกเช้าเอมม่ารอที่ประตูเธอ ไม่เคยพูดแต่เธอยิ้มเมื่อเห็นเขาเธอชี้ไปที่ถุงมือของเขาเธอปรบมือเมื่อเขายกถังขยะหนักๆเช้าวันหนึ่งมาการเร็ตเข้าไปหาเขาด้วยความประหม่าฉันยังไม่รู้ชื่อคุณเลยแดเนียลเขาตอบง่ายๆแดเนียลเฮ ชาลสอแข็งทื่อฟังนะคุณเฮเราขอบคุณน้ำใจของคุณ แต่ลูกสาวฉันต้องการผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่การพูดคุยเล็กๆน้อยๆจากคนแปลกหน้าแดเนียลยักไหล่บางทีเธออาจแค่ต้องการคนที่ไม่คาดหวังอะไรจากเธอ เขาหันกลับไปหาเอมม่าย่อตัวลงอีกครั้ง สวัสดีเจ้าหญิงดาวอะไร เมื่อวานฉันเห็นแมวกระโดดลงไปในถังขยะทำฉันตกใจแทบตาย เอมม่าหัวเราะแบบไม่มีเสียงจับชุดสีชมพูของเธอใบหน้าของเธอสว่างไสวมาการเร็ตยกมือปิดปาก ชาวเธอไม่เคยตอบสนองแบบนี้ ชาวส่ายหัวไม่สามารถยอมรับได้ หลายสัปดาห์ผ่านไปแดเนียลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเอมม่าเขาไม่เคยขอให้เธอพูดเขาแค่เล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสิ่งตลกๆในเส้นทางของเขาเกี่ยวกับสุนัขแก่ของเขาเกี่ยวกับเพลงโง่ๆที่เขาร้องคนเดียวขณะทำงานเอมม่าฟังอย่างตั้งใจบางครั้งเธอก็เลียนแบบเขาแกล้งยกถุงขยะบางครั้งเธอปรบมือเมื่อได้ยินมุกตลกของเขาเธอเริ่มทิ้งของเล็กๆไว้ที่ประตูภาพวาดดอกไม้แม้แต่ลูกแก้วที่เธอชอบแดเนียลปฏิบัติต่อมันเหมือนสมบัติล้ำค่า เช้าวันหนึ่งชาญสยืนกอกมือวางบนศีรษะกระซิบกับมาการเร็ตนี่มันบ้าเงียบมาหกปีแล้วเธอ เธอกำลังผูกพันกับคนเก็บขยะน้ำเสียงของมาการเร็ตสั่นเครือคุณรู้ไหมว่าฉันขอร้องพระเจ้ากี่คืนเพื่อให้เธอเปิดใจให้ใครสักคนฉันไม่สนว่าเขาเป็นใครดูเธอสิชาว เธอมีชีวิตชีวากับเขา เอมม่าขยับเข้าใกล้แดเนียลริมฝีปากขยับราวกับอยากจะพูดคำหนึ่งแต่ไม่มีอะไรออกมายังไม่ถึงเวลาแต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีชาญรู้สึกถึงสิ่งที่เขาไม่กล้าเชื่อความหวัง คืนนั้นมาการเร็ตนั่งที่ขอบเตียงของเอมม่าลูบผมจากหน้าผากของเธอคุณคิดว่าเราทำผิดมาตลอดหรือเปล่าเธอกระซิบชาญถอนหายใจผิด เราเห็นเธอเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่แค่ต้องการรู้สึกปลอดภัยชาวไม่มีคำตอบแต่ลึกๆเขารู้ว่าเธอพูดถูก เช้าวันถัดมาชาญสทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดเขาวางโทรศัพท์ละเลยคนขับรถและพาเอมม่าออกไปข้างนอกด้วยตัวเองเธอจับมือคะแนนนิ้วเล็กๆของเธออุ่นกว่าที่เคยเมื่อแดเนียลมาถึงชาวไม่ตะโกนหรือไล่เขาเขาแค่พยักหน้าสวัสดีแดเนียลยกคิ้วสวัสดีคุณวิทมอ เอมม่าปล่อยมือพ่อและกระโดดไปหาแดเนียลซึ่งย่อตัวลงเจ้าหญิงดาวอะไรวันนี้ฉันเกือบเสียถุงมือในถังขยะคิดว่าจะต้องขุดขยะทั้งเช้าเอมม่าปรบมือหัวเราะเงียบๆออกมาจากริมฝีปากชาวดูด้วยความรู้สึกทึ่งเงียบๆจากนั้นเขาทำสิ่งที่ทำให้ตัวเองประหลาดใจเขาก้าวไปข้างหน้าย่อตัวข้างแดเนียลและพูดว่าเอมม่ารู้ไหม พ่อเคยเกือบเสียเนคไทไปครั้งหนึ่งติดอยู่ในประตูหมุนที่โรงแรม เอมม่าชะงักดวงตากว้างขวางมองไปมาระหว่างพ่อและแดเนียลจากนั้นเธอก็หัวเราะอีกครั้งชาวกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากบางทีอาจเพราะฉันไม่เคยเล่าเรื่องให้เธอฟัง วันกลายเป็นสัปดาห์โลกของเอมม่าค่อยๆเต็มไปด้วยเสียงไม่ใช่เสียงของเธอเองในตอนแรกแต่เป็นเสียงที่ห่วงใยเสียงที่แบ่งปันชาวอ่านนิทานก่อนนอนให้เธอฟังไม่ใช่เพราะเขาเชื่อว่ามันจะทำให้เธอพูด แต่เพราะเขาอยากให้เธอมีความสุขมาการเร็ตร้องเพลงเบาๆขณะหวีผมให้เธอพวกเขาหยุดรอคอยคำพูดและเริ่มชื่นชมรอยยิ้ม เย็นวันหนึ่งเอมม่านั่งข้างชานสบนระเบียงเธอดึงแขนเสื้อเขาและชี้ไปที่ดวงดาวสวยชาวสกระซิบชอบไหมเอมม่าพยักหน้าดวงตาเป็นประกายชาวโน้มตัวเข้าใกล้ไม่ต้องพูดอะไร พ่อเข้าใจแต่ในใจเขารู้สึกเจ็บปวดเขาอยากได้ยินเสียงของเธอแม้แต่ครั้งเดียว จุดเปลี่ยนมาถึงในบ่ายวันหนึ่งที่อบอุ่นแดเนียลกำลังเสร็จสิ้นเส้นทางของเขาเมื่อเอมม่าวิ่งมาพร้อมภาพวาดในมือเธอยื่นให้เขารูปคนในชุดสีส้มยืนข้างเด็กผู้หญิงในชุดสีชมพูด้านบนมีดวงอาทิตย์คดๆส่งแสงแดเนียลยิ้มนี่คือฉันเอมม่าพยักหน้าด้วยความภูมิใจ และนี่คือเธอพยักหน้าอีกครั้งแล้วนี่คืออะไรเขาถามชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ เอมม่าอ้าปากชั่วขณะหนึ่งไม่มีอะไรออกมาจากนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบามีความสุขโลกหยุดนิ่งเขาของชาวเกือบทรุดเอมม่าเขาสะอึกน้ำตาคลอเธอเธอเพิ่งจากแดเนียลไม่สะทกสะท้านไม่ตื่นเต้นไม่กดดันเขาแค่ยิ้มอ่อนโยนถูกต้องเจ้าหญิงมีความสุข เอมม่าพูดซ้ำแรงขึ้นคราวนี้ มีความสุขชานสยบมือกุมหน้ากระซิบ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ ตั้งแต่วันนั้นบางสิ่งเปลี่ยนไปไม่เพียงในตัวเอมม่าแต่ในทุกคนคำพูดของเอมม่าไม่ได้พรั่งพรูออกมาเธอพูดช้าๆ ขี้อายเหมือนดอกไม้เล็กๆ ในฤดูใบไม้ผลิบางครั้งหลายสัปดาห์ผ่านไปด้วยคำใหม่เพียงคำเดียว แต่ทุกเสียงคือปาฏิหาริย์ชาลส์ไม่วัดความสำเร็จด้วยสัญญา หรือเป้าหมายอีกต่อไปเขาวัดมันด้วยเสียงกระซิบเสียงหัวเราะ วิธีที่ริมฝีปากของเอมม่าพูดมาม่าในเย็นวันหนึ่งและปะป๋าในวันถัดมา คืนหนึ่งขณะที่เอมม่าหลับไปมาการเร็ตกระซิบ ฉันเคยอธิษฐานขอให้ได้ยินคำแรกของเธอ ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันจะอธิษฐานให้เธอยิ้มแบบนี้ตลอดไป ชานสจูบหน้าผากลูกสาวน้ำตาไหลลงแก้มเธอไม่จำเป็นต้องเติมเต็มบ้านนี้ด้วยคำพูด เธอเติมมันด้วยชีวิตแล้ว มาการเร็ตบีบมือเขา และบางทีเราต่างหากที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เธอ หลายสัปดาห์ต่อมาแดเนียลแวะมาพร้อมรอยยิ้มตามปกติชาลส์ก้าวออกไปจับมือเขาอย่างแน่น และพูดว่าคุณให้สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความหวังขอบคุณ แดเนียลแค่ยิ้มทั้งหมดที่ฉันทำคือฟัง ขณะที่รถบรรทุกขับจากไปชานสมองลูกสาวที่กำลังหมุนตัวเท้าเปล่าบนหญ้า เธอไม่เคยเสียเธอไม่เคยหายเธอแค่เป็นเอมม่า และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีชานรู้สึกเบากว่าเอ็มไพเออร์ใดๆ จะทำให้เขาได้เขากระซิบกับตัวเองขณะมองเธอหมุนตัวในแสงแดดความเศร้าจะอยู่ที่นั่นเสมอแต่ตอนนี้ความสุขดังกว่า ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกด thumbs up และกดปุ่ม subscribe เพื่อรับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าและสิ่งที่คาดไม่ถึงเพิ่มเติมและบอกเราในคอมเมนต์ว่าคุณดูจากที่ไหนในโลกนี้ เรารักที่จะได้ยินจากทุกคนจนกว่าจะพบกันครั้งหน้าใจดีอยู่นะอยากรู้อยู่นะ และดูต่อไปนะ